ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาว วัน วาย วัน Channel ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็หยิบพระมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ที่เห็นอยู่ในมือผมนะครับผมเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญพระปฏิมากรนะครับผม ศรีอยุธยานะครับผมนี่นะฮะ เป็นพระที่ผมอาจจะได้มาแบบฟุกๆนะครับ อาจจะไม่ชัดว่าในกรอบอยู่ในกรอบนะครับ นี่ให้ดูกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญพระพุทธนะครับ ผมที่มีความสวยงามอย่างมากนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม พระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับ นี่นะครับ พยายามจะส่องให้เห็นกันชัดๆนะ แต่ว่าอาจจะมีการสะท้อนนิดนึงนะครับ อยู่ในกรอบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระที่เลื่อมมากับกรอบพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นขอบพระนะครับ อาจจะยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังองค์พระนะครับ นี่ สวยนะครับ คือเป็นยันที่มีความสวยงามมากนะครับ ดูนะครับ อื้อหือ คมมากเลยนะครับ ลายยันนี่คืออย่างคม องค์นี้กำลังทำใจว่าจะแกะกรอบดูขอบด้านในนะครับ แต่ว่ายังไม่กล้านะครับ ทำใจก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมได้มานะครับผม แล้วก็ตอนนี้ยังอยู่กับผมนะครับ เป็นเหรียญพระปฏิมังกรมงคลบพิตรนะครับ สวยๆเลยเหรียญนี้นะครับผม วันนี้ก็หยิบมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ กับเหรียญนี้นะครับ ยันประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่อง วัน วาย วัน นะครับผม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ วัน วาย วัน ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ อันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง พยายามจะซูมให้ชัดๆ เป็นพระนะครับ ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ